ณโอกาสนี้เป็นต้นไป ได้เวลานั่งสมาธิภาวนา การนั่งสมาธิภาวนานั้น อย่าได้ลืมนั่งขัดสมาธิ ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย ตั้งกายให้เที่ยงตรง หลับตา ฟังธรรม นั่งสมาธิภาวนา บริกรรม พุทโธ หรือว่าบริกรรมมรณะกรรมฐาน ทุกลมหายใจเข้า ทุกลมหายใจออก จนจิตใจสงบระงับเยือกเย็นสบาย จึงถือว่าเป็นการ นั่งสมาธิภาวนาแต่ละคืนละคืน ให้จิตใจสงบได้ตั้งมั่นเย็นสบายเสียก่อน จึงค่อยหลับค่อยนอนเมื่อเราอยู่ที่บ้านเรือนของเรา ฉะนั้นการ นั่งสมาธินี้ เป็นอุบายอันหนึ่ง เรียกเป็นเครื่องฝึกฝึกแต่กาย ฝึกกายฝึกวาจา ฝึกดวงจิต ที่ท่านให้นึกพุทโธพุทโธนั้นก็คือไม่ให้จิตมันคิดล่วไหลไปที่อื่น เอาจิตใจมาจดจ่ออยู่ที่ลมหายใจ สังเกตลมหายใจด้วย ว่าจิตมันได้รู้สึกทุกลมหายใจไหม ได้นึกพุทโธในใจไหม การฟังธรรมได้ความชัดแจ้งดีไหม เมื่อในใจของผู้นั่งสมาธิชัดแจ้งก็คือว่าความตั้งใจ สงบจิตสงบใจฟัง ทำในจิตในใจของตนให้แน่วแน่มั่นคง ไม่ปล่อยให้ความลุ่มหลงมัวเมาตามอำนาจกิเลสมาทับถมจิตใจของตน เพราะว่าดวงใจคนเรานั้น มันโยกับกองกิเลส กองกิเลสนั้นมันกองแต่พื้นเท้าถึงศีรษะ กองแต่ศีรษะถึงพื้นเท้า นาภายในหนังหุ้มโยนี่แหละ ชื่อว่า เป็นที่อยู่ของกิเลส กิเลสนั้นเมื่อจัดย่อยๆเรียกว่ากิเลสมีพันห้าตัณหามีร้อยแปดท่านก็ว่า ก็คือว่ามันมากมายในใจคนเราทุกคน เพราะมันเคยเกิดเคยตายอยู่กับกิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลง กิเลสราคะโทสะโมหะนี้มันผูกมัดลัดลึงจิตใจคนเราให้ติดอยู่แน่นอยู่ใน มนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเปตาโลกยมโลก พาให้ติดข้องอยู่ในสัตว์สิ่งเดรัจฉาน ฉะนั้นเราต้องตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาจิตใจจึงจะสูงขึ้น ลำพังการเกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์นั้น มันยังไม่สูงพอ ต้องมีการประพฤติปฏิบัติ ภาวนาในใจของตัวเอง ให้จิตใจตั้งมั่นอยู่ในสมาธิภาวนาจิตใจมันก็สูงขึ้นไปเอง สมัยครั้งพระพุทธเจ้าของเรา ยังมีพระชนชีพอยู่ มีเศรษฐีคนหนึ่ง ไม่เลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้า ไม่เลื่อมใสในคุณพระธรรมไม่เลื่อมใสในคุณพระสงฆ์ เวลาแก่แก่เฒ่าชราตายไป ก็มาเกิดเป็นสุนัข ที่บ้านลูกชายของแกนั่นแหละที่บ้านเศรษฐีนั่นแหละ ธรรมดาเศรษฐีคนโบราณเมื่อตายแล้วลูกก็เรียกว่าสืบเป็นมหานายมหาเศรษฐีต่อไป พ่อที่ตายไปลูกชายก็ไม่รู้ว่าพ่อตัวเองตายแล้วมาเกิดเป็นสุนัขเป็นหมาอยู่ที่ บ้าน ทีนี้วันหนึ่งก่อนที่จะรู้นั้นพระพุทธเจ้าพระองค์ พิจารณาว่า ลูกเศรษฐีที่ได้เป็นเศรษฐีแทนพ่อนั้น บุญบารมีของแกดีมีศรัทธาเลื่อมใสในทางพุทธศาสนา พระองค์ก็ทำเป็นอุบายวันหนึ่งกลับมาจากบิณฑบาตโปรดสัตว์ ผ่านหน้าบ้านเศรษฐี หมาตัวที่เศรษฐี ตายแล้วไปเป็นหมาอยู่กับบ้านลูกชายนั่นเอง มาเห่าพระพุทธเจ้า ตามธรรมดาสุนัขหมามันเห่าทุกอย่างละไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ แต่พระองค์ก็ทำเป็นธรรมิกอุบายว่าดูก่อนเศรษฐี เมื่อเศรษฐีเป็นมนุษย์เป็นคนอยู่ ก็ด่าเราตถาคต ด้วยประการต่างๆ เพราะไม่ มีศรัทธาในทางพุทธศาสนา ตายแล้วก็มาเกิดเป็นหมาเฝ้าบ้านให้ลูกชายอยู่นี่เนาะ พอพระองค์ตรัสอย่างนั้นข่าวนี้ก็เรียกว่าเป็นข่าวใหญ่กระช่อนไปทั่วเมืองเมือง ว่านายเศรษฐีของเราที่ตายไปแล้วนั้น ไม่ได้ไปสวรรค์ที่ไหนมาเกิดเป็นหมาเป็นสุนัขอยู่ที่บ้านลูกชายเศรษฐีนั่นเอง ลูกชายเศรษฐีก็ สงสัย จึงไปถามพระพุทธเจ้า ไปกราบพระพุทธเจ้าแล้วถามว่า พระองค์ได้ตรัสว่า พ่อของผมตายแล้วมาเป็นสุนัขที่บ้านหรือ พระองค์ก็รับรองว่าเป็นจริงว่านั้น พ่อของ มหาเศรษฐีลูกชายนั้นไม่ไปไหนละอยู่นั่นแหละ คือชื่อหมาตัวนั้น ทีนี้ถ้า เศรษฐีอยากจะรู้ให้ทำอย่างนี้ว่าอย่างนั้น ให้ดูแลหมาตัวนั้นให้ดี หาที่นอนให้มัน คอยไปมาหาสู่ให้อาหารการกิน อย่าไปทิ้งปล่อยปละเหมือนเวลานี้ จนหมานั้นสนิทสนม คุ้นเคยแล้ว ก็ให้ถามกระซิบที่หูหมาตัวนั้น ว่าพ่อได้เอาทรัพย์สินเงินทองไปฝังไว้ที่ไหนบ้างบอกลูกด้วย ลูกจะได้ไปขดเอามาใช้สอย หมาตัวนั้นก็พาลูกชายเศรษฐีไป ที่แกไปฝังที่ไหนก็เอาเท้า เอาตีนกวยกวยเลย มันก็ขุดก็ได้ ได้เงินมาเป็นไหเป็นไหไปเลย ที่แกเอาไปฝังไว้ เวลาตายนั้นมันเรียกว่าไม่ทันจะบอกลูกบอกหลานบอกใครไม่ได้ทางนั้นความตายมันรวดเร็ว เมื่อโลกเศรษฐี เห็นอย่างนั้นก็เชื่อแน่ว่าเอ คนเรานี่ เป็นถึงเศรษฐียังมาเกิดเป็นสุนัขเป็นหมาอยู่เนาะว่าอย่างนั้น นี่คือว่าเราเกิดมาเป็นคนอย่ามายึดถือว่าเราดีเราเด่นไม่ได้เราต้องภาวนาทุกวันทุกคืนเท่าที่โอกาสจะอำนวยให้ ภาวนาครั้งใดก็ให้จิตใจสงบนิ่งแน่วเป็นดวงเดียวเยือกเย็นสบายเสียก่อนจึงค่อยหลับค่อยนอน ไม่ต้องเป็นห่วงความนอนมากมายนักเพราะว่าเมื่อเราจะมาเกิดเป็นคนชาตินี้ เราทุกคนก็ได้ไปนอนอยู่ในครรภ์มารดาในท้องแม่คนละสิบเดือนสิบเดือนก่อน จึงได้คลอดมาจึงได้เกิดมาจึงได้มาเป็นคู่เป็นคนมานั่งฟังธรรมอยู่ที่ถ้ำผาป่องนี้ เราทุกคนเคยนอนอยู่ในท้องแม่สิบเดือนแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงความนอน ตั้งใจภาวนาจนแยกกิเลสความโกรธโลภหลงออกจากจิตใจของตนได้ จึงชื่อว่าเป็นผู้เลื่อมใสในทางพุทธศาสนา ถ้ายังแยกยังละกิเลสความโกรธในใจไม่ได้แยก กิเลสความโลภในใจไม่ได้ ละกิเลสความหลงในใจไม่ได้นั่นมันก็สุดแท้แต่ว่ากรรมมันจะพาตกไปในที่ต่างๆ อาจจะเป็นสุนัขเหมือนนายเศรษฐีสมัยโบราณก็ได้ เป็นได้ทุกอย่างทุกประการ ฉะนั้นเราต้องให้มีความหวาดสะดุ้งต่อภัยอันตรายต่างๆที่จะมาถึงตน ไม่มีทางใดแหละที่จะฝึกหัดตัวเองให้ดีขึ้น ต้องฝึกหัดที่นั่งสมาธิภาวนา นอกจากเรานั่งขัดสมาธิได้แล้วก็หมายถึงจิตใจนั่งด้วยจิตใจนั่งหมายถึงจิตสงบจิตตั้งมั่น จิตเป็นสมาธิจิตมีสติไม่เพื่อนไม่ลุ่มหลง จิตมีปัญญาจิตมีวิชาความรู้รอบอยู่ในกายวาจาจิตของตนตลอดเวลา จึงชื่อว่า เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นได้ถึงเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมก็ต้องไปจากจิตนี่เอง ฉะนั้นเราต้องตั้งจิตเจตนาให้มันแน่วแน่มั่นคง ในการประพฤติปฏิบัติ ไม่ให้เพียงแต่ว่าสักแต่ว่าทำสักแต่ว่าพูดไป โดยไม่ตั้งใจทำจริงๆก็ไม่ได้ผล ฉะนั้นทุกลมหายใจเข้าไป พระองค์ทรงตักเตือนไว้ว่า นึกบทภาวนาบทใดก็ให้นึกได้ทุกลมหายใจที่เราสูดเข้าไปได้ สูดลมหายใจเข้าไปก็พุทโธเสียทีหนึ่ง ลมหายใจออกมาก็พุทโธหรือที่ว่าธัมโมสังโฆอะไรก็ได้ ว่าอะไรก็ได้แต่ว่าต้องมีสติควบคุมกายวาจาจิตของตน ไม่ให้มันหลงไม่ให้มันพลั้งเผลอ มีสติทุกขณะทุกเวลายืนเดินนั่งนอนก็มีสติ เรียกว่าสตินั้น จำเป็นต้องระลึกอยู่ทุกขณะทุกเวลา คนที่มีสติไปไหนมาไหนก็ ไม่มีภัยอันตราย คนที่ขาดสติ มีอยู่ทั่วๆไปทำอะไรก็สิ่งที่ตนทำนั่นแหละ พาให้ตัวเองได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน เพราะทำขาดสติ สติคือความระลึกได้ระลึกได้ก็คือจิตใจดวงผู้รู้อยู่ในตัวเราคนละดวงละดวงนี่แหละ เป็นผู้ระลึกขึ้นมา ท่านจึงให้นึกว่าพุทโธทุกลมหายใจเข้าออก จนกระทั่งจิตใจผ่องใสสะอาด ไม่ขุ่นข้องหมองใจด้วยอารมณ์ต่างๆมีจิตใจชื่นบานเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสในศีลในทานในภาวนา จึงชื่อว่าภาวนาไม่ประมาท นั่งก็ภาวนาพุทโธได้ยืนก็ภาวนาพุทโธได้เดินไปไหนมาไหนก็ภาวนาพุทโธได้ ไปรถไปลาก็ภาวนาพุทโธทุกลมหายใจเข้าออก เวลารถมีอันตรายอุบัติเหตุขึ้นคนที่ภาวนาพุทโธทุกลมหายใจเข้าออก หรือกำหนดอุบายธรรมอันใดได้ทุกลมหายใจเข้าออกผู้นั้น เรียกว่าปลอดภัยอันตราย หมู่เพื่อนตายคนนั้นจะไม่ตาย เพราะเตชานุภาพคุณพระพุทธเจ้าท่านช่วย เตชานุภาพคุณพระธรรมท่านช่วยเตชานุภาพคุณพระอริยสงฆ์ท่านช่วย อันนั้นต้องพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาไม่ว่าอยู่ที่ไหนไปที่ไหน ถ้าภาวนาทุกลมหายใจเข้าออกได้ เรียกว่าไม่ประมาท คนที่ประมาทก็คือไม่ได้นึกถึงความเกิดความแก่ความเจ็บไข้ความตาย ทุกลมหายใจเข้าออกเพลินไปหลงไปเศร้าโศกเสียใจไปตามภาษากิเลส ผลที่สุดก็เรียกว่ามืดมนอนธการ ไม่รู้ไม่เข้าใจ นี่เป็นอุบายเตือนจิตใจของเราทุกๆคนให้มีสติ จนมีสมาธิตาจิตใจตั้งมั่นจนมีปัญญาความรู้ความฉลาดรอบรู้ใน กองสังขาร จนเกิดญาณอันวิเศษจะได้ละกิเลสราคะโทสะโมหะในจิตใจของตนให้หมดไปสิ้นไป ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง